สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ไม่ได้ไป หาทำคลิปที่ไหนนะครับ แต่ ผมว่า อาอาจจะไปหานะครับ หาทำคลิปที่ ตามท้องทุ่งนานะครับ ตอนช่วงนี้นะครับเขากำลัง ทำนานะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะเป็นนาหว่านแห้งนะครับ เขาจะหว่านแห้งกัน แล้วก็บางคนเขาก็หว่านตมนะครับ หรือว่าหว่าน นาเปียกนะครับ นาโคลนนะครับ แต่นาดำนี่ส่วนน้อยนะครับ ที่จะเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ มีอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็น ไมโครโฟนนะครับ ที่ผม สั่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็ซื้อมาเดียวนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงอะไรนะครับ ก็ เห็นว่า เพื่อนๆนะครับ บางคนนะครับเขา บอกว่า เสียงไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับก็ เดี๋ยวนี่ก็มาลองนะครับ ลองไมโครโฟนด้วย แล้วก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะพูดคุยไปด้วยนะครับ ก็เอาสักประมาณสิบกว่านาทีนะครับ ก็จะปิดคลิปเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว มาลองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เสียงจะชัดหรือเปล่า หรือว่า ไม่ชัดยังไงก็ลอง คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะได้แก้ไข อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นคลิปนะครับ คลิปก็ ใครอยากจะดูคลิปแนวไหนก็บอกมานะครับ แต่ต้องเป็นแนวที่ว่าแบบบ้านๆนะครับ แนวแบบบ้านๆแล้วก็เป็นแบบ ไปเที่ยวตาม ชนบทหรือว่าไปเที่ยวตามงานวัดงานประจำปีงานอะไรต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยว หลังจากนี้ไป สนุกแน่นะครับ เพราะว่า อุปกรณ์เครื่องมืออาจจะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมมีรายได้จาก YouTube แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็กำลัง ทำเพจด้วยนะครับทำเพจแล้วก็ทำช่อง YouTube อีกช่องนึงนะครับ ก็เป็นช่องตั้มพาเลาะ ตั้มพาเลาะไปเรื่อยนะครับ ก็ทำช่อง YouTube อยู่สองช่องนะครับ แต่ว่าอีกช่องนึงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ เร่งอะไรมาก แต่ว่ายอดซับผ่านแล้วนะครับ แต่เหลือเหลือแค่ ยอดชั่วโมงนะครับ ที่ยังไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าช่องนั้นผ่านก็จะอาจอาจจะทำเป็นช่องแบบว่า หาปลุงหาปลาหรือว่าทาอ่า อ่า ไป อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผม คิดดูก่อนนะครับ ว่าจะทำในแนวไหน หรือว่าจะทำแบบคลิป คลิปสั้นนะครับ ลง ที่ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ช่องนี้ ผม ทำเป็นช่องหลักนะครับ แล้วก็จะทำคลิปกินเที่ยว แต่กินนี่ก็คงจะเห็นน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าการกินของผมก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ เป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังรักษาตัวนะครับกำลังจะเข้าการ เข้าทำการรักษาตัวนะครับ ก็ เห็นหมอบอกว่า จะให้กินยาประมาณสามเดือนนะครับ ก็ คงจะหายนะครับ ก็จะ กินให้น้อยลงนะครับ กินน้อยลงแล้วก็กินแบบ ของที่ว่า ไม่ผิด กับ โรคนี้นะครับ ก็ เป็นโรคที่ เป็นกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็โรคนี้เป็นการที่ว่า เขากำลัง รณรงค์นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปตรวจแล้วก็เข้าทำการรักษานะครับ เพราะว่าโรคนี้เขาจะ กำจัด ออกไปนะครับ ให้เหลือให้น้อยที่สุดหรือว่าให้หมดไปเลยก็ว่า ได้นะครับ แต่จะให้หมดไปเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเพราะว่าบางคนนะครับก็ไม่ อยากรักษานะครับ แต่ก็เป็นภัยต่อผู้อื่นเหมือนกันนะครับ ก็ ให้เข้าตรวจ แล้วก็ ให้หมอรักษาให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้นะครับ ยา หมอเขาเก่งนะครับ เขาได้ ค้นคว้าวิจัยตัวยา ทำยาอะไรมาแบบ ทำให้ รักษาโรคนี้หายขาดได้นะครับ แต่ต้องทำตามที่หมอสั่งนะครับ แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ แต่กังวลแต่ว่าเรื่องกินนะครับ เออ เพราะว่า คนเขารักษาก็หายกัน ขาดกันก็เยอะนะครับ นี่ผมมันมีเชื้ออยู่นิดหน่อยนะครับ มีเชื้ออยู่นิดหน่อยก็ คงจะรักษาได้ไม่ยาก เพราะเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่า อ่า รักษาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้กินเหล้าดูดบุหรี่ด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ไออะไรมากนะครับ ก็ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยหนุนให้ผม มีรายได้ เพื่อที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ มีรายได้มาใช้จ่ายใน การเดินทาง หรือว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือว่า ใช้จ่ายในสิ่งที่เหมาะ ที่ควรนะครับ ก็โอเคมันก็ อย่างว่าครับเจอโควิดเล่นงานจน หมดตัวนะครับหมดตัวก็ว่าได้ ก็กลับมาอยู่บ้านก็เหมือนมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ได้พัฒนาช่องด้วย พัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับผมจะไปเที่ยวตาม สถานที่ต่างๆหรือว่าจะไปหานางอุ้งนางเอกหรือว่าไปหาบุคคลที่ว่า สำคัญสำคัญ ทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าไป ทำช่องกับ ยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะครับที่ช่องดังบ้างช่องไม่ดังบ้างหรือว่าช่องน้องใหม่บ้างหรือว่า ช่อง ระดับเดียวกันกับเรา บ้างนะครับก็ คอยติดตามชมนะครับจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังมีแรงทำอยู่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะลงมือใส่ปุ๋ยให้ เสร็จหมด ทั้งสวนนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยกล้วย ใส่ปุ๋ยเอ่อ มันมันนี่อาจจะหว่านปุ๋ยเอานะครับ นี่ครับมันที่ผมปลูกไว้นะครับก็ กำลัง จะ ขยายออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็กำลังปรับดินนะครับ ปรับดิน เพื่อที่จะ ปลูก พืชต่างๆนะครับหรือว่าปลูกว่าจะปลูกมะละกออีกนะครับแล้วก็ปลูก มันนี่ก็จะปลูกปลูกไว้อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่าปลูกไว้แล้วเรา จะได้ ปลูกไว้คุมหญ้าด้วยโอเคเดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ย เลยดีกว่านะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยเฉพาะเอ กล้วยที่ปลูกใหม่นะครับ ก็ก็ไม่ใช่ที่ปลูกใหม่ครับก็ใส่หมดเลย ใส่มะเขือด้วยนะครับ ใส่มะเขือ เพราะว่ามะเขือก็ เริ่มออกดอกแล้ว มะเขือนี่ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ปลูกไว้แค่พอกิน โอเคครับเดี๋ยว ใส่ปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็ มะเขือด้วยนะครับ ครับ มีมะพร้าวต้นหนึ่งนะครับที่ กำลังจะตายนะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายดูนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปดู ต้นมะพร้าวนะครับที่ผมปลูกไว้แล้วใกล้จะจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ขนาดต้นนี้ยังรอดเลยครับ นี่ ต้นนี้ผมก็ดูแลจนรอดนะครับ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ครับ นี้ มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับก็ ใส่ให้เพื่อนๆชมนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับไม่ มากนะครับเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปนะครับ โอเคครับก็ ใส่ปุ๋ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ก็จะไปอาบน้ำอาบท่านะครับ ไม่ทำอะไรต่อละ เดี๋ยวขึ้นไปก็จะไปทำ ตัดต่อหรือว่าไปลงคลิปอะไรให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะครับ ก็มาอวดใหม่ๆนะครับไม่ใช่อวดหรอกครับมา ถามความคิดเห็นเพื่อนๆด้วยนะครับว่าไมค์อันนี้นะครับ ใช้แล้วเสียงชัดดีไหมนะครับ ก็เวลาไปเที่ยวไปอะไรนะครับ เวลาขับรถขับลาหรือว่าอะไร หรือว่าไปตามงานที่เสียงดังๆนะครับ ไมค์ตัวนี้ไมค์ตัวนี้นะครับ จะดูดดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปงานที่ว่า เป็นงานประจำจำปีหรือว่าเป็นงาน ไปตลาดไปอะไรอย่างนี้นะครับถ้า ผมจะลองไป ใช้ดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับผม คลิปต่อไปก็คงจะ ออกไปตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ไปดูเขา ตงปลาหรือว่าไปดูเขายกยอ ไปดูเขาทำไร่ทำนาหรือว่าจะมีคลิปคลิปนะครับ ไปปักเบ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปักเบ็ดหาปลานะครับ มา ไว้ทำกินนะครับ โอเค bye bye อีกรอบครับ